พี่ หนูมีเรื่องจะถาม พี่เก่งภาษาอังกฤษปะ
โอ้ยสบายมาก ถามมาเลย
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
รถกระบะ
Vehicle
เตา
อัง
มีด
อีเตอ
โอ้โห พี่เก่งจังเลยอะ
สุดยอดอยู่แล้วพี่อะภาษาอังกฤษเกรดซี
มาเข้าเรื่อง พี่หนูอยากมีรถแต่ไม่ค่อยมีเงินน่ะแนะนำหนูหน่อยดิ
ได้สิ เดี๋ยวพี่แนะนำโปรดีๆให้ ตอนเนี้ยที่ร้านพี่อ่ะมีโปรใจดีช่วยผ่อนซีซั่น2
หุย
แค่นั้นยังไม่พอนะ มีลุ้นช่วยผ่อนสูงสุด 50,000 บาท
โอ้โห
แค่นั้นยังไม่พอ แจกหนักอีก 5,000 รางวัล
เฮ้ย
รางวัลมูลค่ารวม 20 ล้านบาท
จะมากไปแล้ว
โอ้ย ทุกคัน แถมประกันหลังการขาย 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร
แล้วมันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างพี่
บัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนล่าสุด 1 เดือนถ้ามีค่ะ
ทำเรื่องเลยค่ะ
แล้วพบกันที่ร้าน เจเคมอเตอร์ไซค์ทุกสาขานะคะ